เบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆอืมพู้นน่ะ
แซ่บเสยสูมาแล้วจ้า
One, two, three, come on!
สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสู มื้อนี้พี่น้อง เมนูหยังเอาบ่บอก <laughs> ข้าวเปียกจ้าพี่น้องข้าวเปียก บรรยากาศอากาศมันกำลังแบบครึมๆเย็นๆอากาศกำลังดีนะพี่น้องสิมาต้มข้าวเปียกสู่พี่น้องกินพู้นน่ะ มาเด้อจ้าผู้ใดสิซุ่มซื้อมาหลายเติบอยู่เด้พี่น้องสองกิโลจ้ะเส้นสองกิโล เตากำลังถ่านกำลังร้อนๆพี่น้องเฮามาเบิ่งส่วนผสมกันเลยจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งมันมีอิหยังแหน่ ส่วนผสมของเฮาก็จะมีเส้นข้าวเปียกจ้ะพี่น้องสองกิโลสองกิโลแล้วก็จะมีกระดูกหมูจ้ะสองกิโลเหมือนกันล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นเลือดจ้ะอันนี้จะเป็นลูกชิ้น หัวผักกาดขาวหั่นมาเรียบร้อย มีผักชีแล้วก็จะมีต้นหอมเนาะ แล้วก็จะมีหอมแขกหรือหอมหอมหัวแดงก็ได้ค่ะทุบพอบุบๆแล้วก็รากผักชีรากผักชีเรา แล้วก็จะมีพริกอันนี้เอาไว้เฮ็ดพริกต้มเวลาเราปรุง อ่าก็จะมีหอมเจียว ส่วนผสมของน้ำซุปเราก็จะมีผงชูรสค่ะรสดี อ่า ซอสปรุงรส ฝาเขียว น้ำมันหอย พริกไทยพริกไทยเม็ดเขาโขลกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวแล้วก็จะมีเกลือค่ะพี่น้อง เบิ่งไฟเฮาได้ที่แล้วพี่น้องไปเฮาไปเฮ็ดกันเลยจ้า มาจ้าพี่น้อง ถ่านเฮาได้ที่แล้วเฮาก็ตั้งหม้อเลยจ้าตั้งหม้อ ใส่หมูลงไปจ้าพี่น้อง อืม ใส่หมูลงไป เสร็จ เราก็จะใส่แบบ หอมแดงทุบ หรือหอมแขกก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่ รากผักชีใส่ลงไปเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวนะแป๊บนึง ปั๊บ พริกไทย เกลือค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดหม้อใหญ่ค่ะใส่หลายเลยเด้อค่ะ ชูรสจ้า รสดี หม้อเบอร์สามสิบแปดเด้อค่ะพี่น้อง ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำมันหอย นี่ เสร็จแล้วเราก็ คนมันเลยจ้ะพี่น้อง คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันก่อน อืม มื้อนี้เราจะใช้เตาถ่าน ไฟมันก็เลยบ่จวดจ้าดปานใดเด้อพี่น้อง เราต้องเฮ็ดใจเย็นๆนะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวรอให้มันเดือด
แป๊บนึงนะ
มื้อนี้เราใช้เตาถ่านเด้อพี่น้อง มันบ่จวดจ้าดปานใด เดี๋ยวก็แต่มันก็ไปเรื่อยๆล่ะค่ะ เราก็เฮ็ดแบบใจเย็นๆเนาะ เดี๋ยวรอเราก็คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนแป๊บนึงพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง ระหว่างรอให้หม้อเดือด เราจะมาหั่นหอมผักชีไว้ท่าจ้ะพี่น้อง หั่นหอม หั่นผักชี มักน้อยมักใหญ่ก็หั่นเอาพี่น้อง เอาแต่ผู้มัก มาเด้อจ้ะพี่น้องมากินนำกัน อันนั้นต้มข้าวเปียกหม้อบักใหญ่พู้นน่ะ อ่าไปเบิ่งให้เพิ่นแหน่หม้อน่ะหม้อ มาหั่นผักชีต่อพี่น้อง เราบ่ต้องอันนั้นหั่นน้อยหลายบ่ต้องหั่นหั่นแลบหลายพี่น้อง บ่ต้องหั่นแลบหลาย หั่นแบบ ตามใจเรานี่ล่ะ มาพี่น้องหม้อเรากำลังเดือดได้ที่แล้วจ้ะกำลังพู้นน่ะ อืมอย่าว่าเด้อเตาถ่านก็ได้ ก็พอได้ พอได้แก้อยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม กะว่าเครื่องมันเข้ากันแล้วจ้ะพี่น้องเราก็จะเติมน้ำลงไปเนาะค่ะ อืม อืม เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปเลย อันมาจ้ะพี่น้อง ระหว่างที่รอหม้อนะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆเด้อจ้ะพี่น้อง คือการที่เราเอาหมูกระดูกหมูลงไปคั่วใส่เครื่องก่อน เพื่อที่จะให้มันดับกลิ่นคาวของหมูจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะให้ รสชาติหรือเครื่องปรุงน่ะค่ะ เข้าไปในกระดูกหมูจ้ะพี่น้อง แล้วมันก็จะเวลาเรากินน่ะ มันก็จะได้กลมกล่อม รสชาติหมูก็จะได้บ่จืด มันก็จะเป็นนัวๆเข้าไปในกระดูกล่ะค่ะพี่น้อง แล้วแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเฮ็ดให้หมูเราเปื่อยเร็วค่ะ คั่วเครื่องให้มันหอมหอมแล้วเราจะค่อยเทน้ำลงไปใส่ น้ำนัวก็จะได้เข้าไปในกระดูกค่ะพี่น้องแซ่บ สูตรแซ่บเสยสูจ้ะ เฮ็ดแล้วก็แซ่บ ไผบ่แซ่บแซ่บคนเดียวไผบ่แซ่บเฮาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไผบ่แซ่บเฮาแซ่บจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้องมาตักพู้นน่ะเบิ่งดูเส้นน่ะ สองกิโลพี่น้องเอ้ยเอาถ้วยเอาหม้อมาตักเอาเด้อพี่น้อง หลายคักหลายแน่ อากาศกำลังเย็นกำลังจะเย็นค่ะพี่น้อง สดร้อนๆกันเป็นตาแซ่บ ก็เลยมาเฮ็ดส่วน อันให้พี่น้องนี่แหละค่ะกินอยู่บ้าน มาบ้านยายคือเก่าจ้ะ มาบ้านยายบ้านน้ามาเฮ็ด เส้นข้าวเปียกเฮาน่ะเด้งดึงเด้งดึงแต่แซ่บเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮารอกินอันต้มข้าวเปียกนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่หัวผักกาดขาวลงไปจ้ะพี่น้อง มันก็จะเพิ่มความหวาน ของน้ำซุปเฮาค่ะ ช้อนฟองมันออกกันพี่น้อง ช้อนฟองมันออกกัน ใส่เลือดลงไปจ้าหม้อเดือดละ นี่ ลูกชิ้นจ้า เอาพริกลงไปต้มจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องเขาจะมาตักพริกออกจะไปปั้นจ้ะ ตักออก เสร็จแล้วจ้าพี่น้องเราจะไปปั่น มาจะเอาเส้นลงเลยจ้าพี่น้องเอาเส้นลงเลยป๊าดโถ อืม อืม เอาเส้นลงไปต้มเลย เนี่ย แล้วก็ ใส่หอมเจียวลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่หอมเจียวลงไป นี่ อันนี้เราเฮ็ดแบบต้มต้มรวมเด้อพี่น้อง ต้มรวมกินทีเดียวเลยนี่พู้นน่ะ เบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ อืม พู้นน่ะ อืม น่ะพี่น้องมาเด้อมาตักเอาจ้ะเฮ็ดบักหลายๆหนึ่งหม้อบักใหญ่พี่น้อง เป็นจั่งใดจ้าพี่น้องหน้าตาข้าวเปียกเราเป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อจ้ามากินนำกันมาตักเอา สำหรับมื้อนี้ก็แล้วแล้วจ้าข้าวเปียกเรา ก็สิลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าสิไปกินข้าวเปียก พ้อกันแค่นี้เด้อจ้าไปแล้วจ้า